เราจะมาให้ดู วิธี เปิดไมค์ อย่างแรกยืนยันอายุ อันนี้คือบนคอมนะครับ ยืนยันอายุมันจะมีแถบตรงนี้แต่ผมยืนยันอายุไปแล้วเนาะ ก็ มี โทษทีครับเมื่อกี้นี้สงสัยมันอยากให้ผม โอเคยืนยันแล้วใช่ไหมถ้ายืนยัน อันที่จริงต้องใช้โทรศัพท์ตัวเองสแกน คิว อาร์ code แล้วกดไปใน เว็บไซต์แล้วยืนยันใบหน้าและบัญชี หมายถึง password password อะไรก็ได้นะครับ ก็คือใช้บัตรนำบัตรเรา ก็คือ บัตรประชาชนเรานะคะวันนี้ผมทำแล้ว จากนั้นก็การสื่อสาร การสื่อสาร ให้คำว่าแชท โดยเสียง กดเปิดไปครับ แต่ถ้าสมมติไม่มีหน้าแบบนี้ก็ไปดูคลิปอื่นได้ เพราะคลิปอื่นมีหน้าแบบคุณแน่นอนครับ แต่อันนี้สำหรับ คนที่ มีหน้าแบบนี้สำหรับปัจจุบันนะครับ ไม่ไม่รู้เหมือนกันว่าใครทำได้ไหม แบบนี้ เพราะผมเจอแต่แบบนี้ไงก็เลยลองเปิดการใช้งานแบบนี้ดูคือก็ได้จริงๆนะครับ ลองไปใช้ดู แต่ต้องมีไมค์นะครับ ต้องมีไมค์นะ ถ้าไม่มีไมค์ก็ทำไม่ได้